อีหมอกมึงเฝ้าบ้านให้กูปะเนี่ย ฮะอีหมอก มึงเฝ้าบ้านให้กูเปล่าหมอกมานี่เร็วๆมาตรงนี้ หมายืนตรงค่ะไม่ใช่หรอกนู่นมันเห็นหมาจากฝั่งนู้น มันเห็นหมาบ้านนู้นค่ะบ้านนู้นเขามีหมาหลายตัว แต่ว่าหมาแก่หมดแล้ว หมาแก่หมดแล้ว ช่างปลูกบ้านฝีมือสวยมีระเบียบเรียบร้อยจริงๆอยากเห็นบ้านมุมโดรนเดี๋ยวรอก่อนนะคะเดี๋ยวรอเสร็จ เดี๋ยวรอเสร็จจริงๆพี่วันลบแกเคยบินโดรนไปหลายรอบแล้ว พี่วันลบเขาบินโดรนไปหลายรอบแล้วค่ะ เขาบินโดรนไปหลายรอบแล้ว เคยบินไปหลายรอบแล้ว นี่ น่าอยู่ขอบคุณค่ะ อันนี้หน้าบ้านค่ะอันนี้หน้าบ้านอันนี้หน้าบ้าน ข้างบ้านสิไม่ใช่หน้าบ้านหรอกแต่มันเป็นประตูทางเข้าดิฉันไม่ได้หันหน้าบ้านออกถนนค่ะ ดิฉันหันหน้าบ้านไปทางทิศตะวันออก อันนี้น่าจะเป็นทิศอะไรวะ ทิศเหนือป่ะไม่มั่นใจ หรือทิศตะวัน ทิศอะไรวะ ดิฉันไม่ได้หันหน้าบ้านออกไปอันนี้ ไม่มีระเบียงค่ะไม่มีระเบียง ไม่มีระเบียงนะคะข้างหลังไม่ได้ทำเป็นระเบียงนะ ข้างหลังเดี๋ยวจะเป็นหลังคาเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ อันนี้เขายังไม่ได้ทำเพราะว่าเขารอฉาบตัวบ้าน ฉาบตัวบ้านเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะทำหลังคาเพราะไม่งั้นมันเลอะ ฉาบตัวบ้านเสร็จก็จะมุงหลังคาตรงครัวค่ะก็จะมุงหลังคาตรงครัว ก็จะได้มุงหลังคาตรงครัวไปอะไรไป ก็จะมีหลังคาอีกสเต็ปหนึ่งล้อกันลงมา บ้านก็จะ สวย ฝนตก ฝนตกฝนตก นี่ terrace คืออะไรคะ terrace คืออะไร terrace คืออะไร terrace คืออะไร ระเบียงข้างหลังเหรอไม่ทำค่ะเพราะว่ามันไม่สวยเพราะอยู่ไปนานๆมันจะสกปรกมันจะสกปรก มันสกปรก เพราะว่าที่บ้านเรามัน ที่หนึ่งบ้านเรามันสอง บ้านเรามันสองชั้น ระเบียงเฉลียงหน้าบ้านมีหน้าบ้านมีระเบียงค่ะสามารถออกมารับลมได้หน้าบ้านมีแล้วข้างห้องทำงานชั้นสองก็มีแล้ว ก็เลยไม่เอามันไม่สวย ทำเป็นหลังคาดีกว่า นี่ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นโรงงานจะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย หันหน้าออกไปทางนู้น เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นป่ามันเป็นป่ามันไม่ติดใครเวลาเราทำโรงงานฝั่งนี้มันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นไม่มีปัญหาเรื่องเสียง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสวนยางเป็นป่า โรงงานน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละฝั่งเนี้ยแล้วก็หันหน้าไปนู่น หันหน้าไปนู่นโรงงาน กับที่จอดรถอยู่ฝั่งนี้หันหน้าไปนู่น แล้วก็ประตูเข้าบ้านอยู่ฝั่งโน้น ประตูเข้าบ้านอยู่ฝั่งโน้น กำแพงจะมีสองชั้นนะคะกำแพงหน้าบ้านชั้นหนึ่งแล้วก็กำแพง ตรงล้อมตัวบ้านอีกชั้นหนึ่งกำแพงตัวนี้จะมีสองชั้น สร้างเป็นสองโซน โซนหน้านี้เข้ามาจะมีโรงงาน แล้วก็จะมีกำแพงกั้นเข้าไปข้างในจะเป็นบ้านเรา แยกโซน คำว่าโรงงานไม่ได้แบบเหมือนทำแบบโรงงานใหญ่อะไรนะคะทำแค่เหมือนแบบเป็นห้องสำหรับแบบให้เด็กแบบ รับออเดอร์ ไลฟ์สดได้หน้าทุเรียนอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำแบบไม่ได้ทำใหญ่ทำแบบเล็กๆก็ทำล้อกับบ้านนี่แหละ ทำล้อกับบ้านนี่แหละสามารถแบบ ถ้าเราทำนู่นทำนี่ก็สามารถแบบ สมัครขับรถมีคนขับรถแล้วค่ะตอนนี้ มีเจ้าตะขับแล้ว นี่ยังไม่ปิด ไม่ใช่โกดังค่ะ ไม่ใช่โกดังไม่ทำถึงแบบขนาดโกดัง เป็น คุณเคยเห็นโรงอาหารป่ะประมาณนั้นอะโรงอาหารโรงเรียนอะ ประมาณนั้นเลยแล้วก็มีห้องด้วยห้องแอร์สำหรับเราไลฟ์สดเราอะไร ก็คือให้มันอยู่ตรงนี้ให้มันจบตรงนี้ เพื่อต่อยอดการสร้างรายได้ มีห้องไลฟ์สดมีอะไรได้ เด็กรับออเดอร์ ประมาณนั้น อากาศดี ดิฉันมาเดินทุกวันดิฉันยังไม่เบื่อบ้านตัวเองเลยนะทุกคนดิฉันชอบ มันสบายใจดีอ่ะมันสบายใจดีอ่ะ มันเห็นต้นไม้สีเขียวมันเห็นกำแพงสีแบบสบายตา ไม่เคยเบื่อเลยถ้าอยู่บ้านน่ะวันไหนไม่ได้มาบ้านจะรู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนขาดอะไรไป ถ้าแบบ วันไหนอยู่บ้านแล้วไม่ได้มาเดินนะไม่ได้มาเดิน ไม่ได้มาดูบ้านนะ ไม่ต่างจากสวนสาธารณะเลยนะบ้านดิฉันเนี่ย มันเหมือนคนแบบ เลิกงานแล้วต้องไปเดินสวนสาธารณะประมาณนั้นสำหรับดิฉัน มันสบายใจดี มันสบายใจดี ยิ่งหน้าฝนน่ะ ยิ่งหน้าฝนนะฉ่ำเสียงกบเสียงเขียด ต้นไม้เขียว เนี่ย เดินเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะปกติจะไปเดินฝั่งนู้นด้วยนะแต่ว่าฝนมันตกมันแฉะเนี่ยที่ที่เพิ่งซื้อไว้ฝั่งนู้นนะปกติดิฉันไปเดินนะ ดิฉันเดินสองฝั่งนะปกติ อันนี้ก็ที่ดิฉันนะที่ดิฉันเพิ่งซื้ออ่ะ อันนี้ก็ที่ดิฉันจ้ะ นี่ อันนี้ก็ที่ดิฉันจ้ะ เนาะ เดี๋ยวจะทำทางลง ต่อไปจะเชื่อมกันได้ค่ะทุกคนต่อไปมันจะเชื่อมกัน ตรงนี้ มุมนี้ไปทางบ้านให้ดูหน่อยนี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ มันจะเชื่อมกันได้ค่ะดิฉันจะทำทางลงจากตรงนู้นนะเห็นไหม เพราะว่าพอเราถมดินแล้วอ่ะกลายเป็นว่าที่ข้างนอกอ่ะมันสูงกว่าที่ในบ่อแล้วมันสูงกว่าที่ในบ่อแล้ว เนี่ยทุกคนดูเนี่ยที่ที่ดิฉันถมแต่ก่อนเป็นบ่อน้ำหมดเลยนะ แต่ก่อนเขาเป็นบ่อน้ำหมดเลยแล้วดิฉันก็ถมไป 2,000 เที่ยวอ่ะ เนี่ยแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะทำบันไดทางลงเหมือนบันไดเนี้ยเหมือนบันไดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำแบบเนี้ยทำตรงมุมนู้นทำตรงมุมนู้น ลง เพื่อที่โซนเพราะว่าโซนข้างหลังเดี๋ยวจะทำแบบฟาร์มเล็กๆจะเลี้ยงเป็ดกับเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แล้วก็ปลูกต้นไม้ที่เป็นไม้ผลเพิ่มที่เป็นพวก มังคุดลองกองต้องมีค่ะเราเป็นคนจันทร์ เราเป็นคนจันทร์เราต้องมีสวนผลไม้เป็นของตัวเอง ในบ้านตัวเองปลูกไว้กินเองนะคะ นี่ ตรงนี้ มุมนี้มองไปก็จะเห็นบ้าน ยิ่งตรงนี้ยิ่งสวยค่ะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะปรับปรุงพื้นที่ นี่ค่ะ นี่ เนี่ย ก็จะเห็นแบบนี้ ก็จะเห็นแบบนี้ค่ะ ค่าบำรุงรักษาคงเยอะน่าดูใช่ไม่แต่ก็อยู่ไปค่ะเราก็ทำแล้วก็ มีก็ค่อยค่อยดูแลไปอะไรไป อยู่ใกล้ทะเลไหมไม่ใกล้ค่ะแต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ไม่ใกล้เจ้าหลาวต้องไปตรงนี้อีกประมาณเป็น10 โลอยู่ค่ะ โอ้ฝนเริ่มตกเยอะนี่ ฝนเริ่มตกเยอะ เห็นไหมเห็นไหมปลามันว่ายมันได้ยินเสียงดิฉันนี่ มันว่ายตามเสียงนะมันจำเจ้าของได้มาเร็ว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 เนี่ยเห็นไหมมันว่ายกลับมาเห็นไหม เร็ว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 มาเร็ว พ่อเขาให้อาหารพวกมึงไปแล้วนี่ พ่อเขาให้อาหารไปแล้วจะมาหิวอะไรอีก ไม่ดิฉันกางร่มค่ะดิฉันกางร่มนี่ดิฉันกางร่ม ดิฉันกางร่ม มันมาตามเสียงมันได้ยินเสียงไง นี่ตรงนี้มุมนี้ชอบที่สุดเลย ชอบมุมนี้ค่ะ ชอบมุมนี้ที่สุดสบายใจ มุมนี้จ้ะ นี่มุมนี้ เวลามาอยู่มุมนี้ สบายใจ ก็จะมองขึ้นไปก็จะเห็นบ้านเราสวยมาก หลังคาเอ่ยอะไรเอ่ย น่าเห็นปะล่ะ นี่แหละที่มาของการ สร้างบ้านยังไงให้เหมือนอยู่วัด มันจะมีฟีลลิ่งความเป็นอาสมนิดนึงนะคะ มีความเป็นอาสมมีความเป็นป่า เป็นบ้านสวนนิดหน่อยนี่เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวออกลูกจะหอมมากอันนี้เป็นต้นไอ้นี้นะคะ ดิฉันชอบต้นอะไรวะ ต้นจันลูกจัน นี่ลูกจัน ลูกจันโอ้โหแล้วแม่เขาก็ปล่อยให้บวบมันขึ้น ต้นอันนี้ซะ ปล่อยให้มันขึ้นต้นอันนี้ต้นมะกอกน้ำดิฉัน ปล่อยให้บวบเลื้อยไปซะโอ้โห บวบคุณแม่ค่ะร้านบวบคุณแม่ ใช่ลูกจัน นี่ มุมนี้ก็จะเห็นบ้าน ถ้าฝนไม่ตกก็มาเดินเล่นที่บ่อ มีบ่อน้ำทำไว้เพื่อ บำบัดความสุขตัวเอง สามารถมาเดี๋ยวจะทำศาลามานอนเล่นได้ริมน้ำศาลาริมน้ำ มานอนเล่นมาให้อาหารปลาเผื่อเบื่อเบื่อ เผื่อพ่อเผื่อแม่เขาจะมาแบบมานอนเล่น ทำศาลาหลังเล็กๆ ใช่ เดี๋ยวทำศาลาค่ะ ขอตัวไปซื้อกับข้าวก่อน โอเคค่ะทุกคนอย่าลืมติดตามช่องนี้นะคะ 1,900 1,900 ติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ 1,900 ติดตามช่องนี้ด้วย1,900 1,900 ท่านตามแล้วขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีกสัก 6:30 ค่อยกลับบ้าน อีกสัก 6:30 ค่อยกลับบ้าน เดินก่อนเดินให้เหงื่อมันออกมันจะได้หายไข้ ขอบคุณพี่อะไรจ้ะพี่จ๋าพี่พลอยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่จ๋าพี่พลอยนะคะขอบพระคุณค่ะ ไปเที่ยวได้ไหมได้ค่ะแต่เดี๋ยวเปิดโซนนู้นนะคะโซนข้างในไม่ได้เปิดนะคะเพราะว่ามันเป็นบ้าน ที่อยู่แต่ว่า จะเปิดโซนนู้น โซนที่อยู่ที่ซื้อใหม่ค่ะโซนนู้นเลย ทำคาเฟ่อยู่โซนนู้น โซนนี้จะปิดหมดค่ะไม่ได้เปิดทำคาเฟ่โซนนู้นก็จะเห็นบ้านเหมือนกัน มาแวะชิมคาเฟ่ได้นะคะ แวะชิมกาแฟขนมไปเร็ว ไอ้ตุ๋ย ไอ้ตุ๋ยตามมาทำไมตุ๋ยตามมาทำไม ตุ๋ยตามมาทำไม ตุ๋ยตามมาทำไม แค่เดินจากห้อง นั่งเล่นมาเข้าห้องน้ำนี่ก็ เหนื่อยแล้วนะ <laughs> แค่เดินจากห้องนั่งเล่นมาเข้าห้องน้ำ ก็หอบแล้วนะ มีความหอบแล้วนะ มีความเหนื่อยแล้วนะ เนี่ยทำตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคุณจะสร้างบ้านนะคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณอยากอยู่แบบไหน แล้วก็ ให้มันสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตจริงๆของคุณนะ ใช่ไหม ดิฉันสร้างบ้านแบบที่ดิฉันรู้สึกว่า มันคือวิถีชีวิตของเรา ที่เราเติบโตมาพอเราเติบโตมากับบ้านปู่บ้านย่าเราก็จะรู้ว่า คนน่ะเวลามันใช้ชีวิตจริงๆอยู่กับบ้านน่ะมันไม่ค่อยอยู่ในตัวบ้านหรอก ไม่ค่อยอยู่ในบ้านหรอก คนน่ะมันชอบอยู่ในที่โล่งๆมันชอบอยู่ในที่โล่งๆดิฉันก็จึงเน้นความที่มันโล่งโปร่ง สบายให้มันดูไม่อึดอัด มีพื้นที่นั่งเล่นเยอะๆหน้าบ้านดิฉันก็เลยฉ่ำเลยเนี่ยทุกคนดูสิ พื้นที่หน้าบ้านแทบจะกว้างกว่าพื้นที่ในบ้านเอาคิดดูดิเนี่ยจากตรงเนี้ยบันไดขึ้นมาตรงเนี้ย เนี่ยโถงหน้าบ้านน่ะอันนั้นเข้าไปในบ้านน่ะแทบจะแบบ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยได้เลยสบายๆเลยเนี่ย อยู่หน้าบ้านได้เลย ฉ่ำๆเลยไม่ต้องเข้าไปอยู่ในบ้านเลย เนี่ยนี่เข้าไปในบ้าน ก็จะประมาณนี้ เพราะเราดันต้องการพื้นที่ตรงนั้นเยอะๆก็เลยออกมาประมาณนี้ แต่ดิฉันรู้สึกว่าข้างบนน่ะกว้าง ข้างบนกว้างเพราะข้างบนมันไปถึงอันนู้นคืออันนู้น ข้างบนไปถึงคืออันนู้น บ้านเสร็จเมื่อไหร่น่าจะกลางปีหน้าค่ะ พฤษภาไม่ถึงกลางปีดีหรอกไม่น่าจะประมาณพฤษภาค่ะน่าจะเสร็จแล้ว หน้าพฤษภา พฤษภาน่าจะได้อยู่แล้วค่ะปีหน้า อีกอึดใจเดียวพฤษภา ได้อยู่แน่นอน พฤษภา FC จากลาดลีค่ะขอบคุณคุณครูกุ๊กกิ๊กนะคะ 1,700 คนฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอใจให้หน่อยได้ไหมคะขอสัก100,000ใจได้ไหม จังหวัดตราด บันไดทำเป็นลายไม้บันไดเดี๋ยวจะใส่มันจะมีตัวไม้ค่ะเป็นไม้จริง เป็นไม้จริงตัวหน้าไม้จะกว้างกว่าตัว บันไดนี้ออกไปอีกนิดนึง ประมาณ3 นิ้วมั้งพี่บรรลบว่าเมื่อวาน ฟีลลิ่งดิฉันจะเป็นบ้านไม้นะคะ เป็นแบบบ้านไม้ญี่ปุ่น ดิฉันบอกเพราะว่าดิฉันต้องการ feeling ดิฉันไม่ได้ปูกระเบื้องนะ ดิฉันจะปู อะไรนะ กระเบื้องยางอ่ะเป็นลายไม้หมดเลยให้มันดู feeling เหมือนเราอยู่บ้านไม้แบบมินิมอลอ่ะ แบบมินิมอล ประตูหน้าต่างก็ทำก็ใช้วัสดุเทียมไม้หมด ใช้วัสดุเทียมไม้แต่เป็นลายไม้แบบ สีอ่อนๆสีโอ๊กไม้โอ๊กอ่อนสีอ่อนๆไม้โอ๊กสีอ่อนๆค่ะ ทุกคนเคยเห็นไหมเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่มันเป็นสีเนื้อโอ๊กอ่อนๆประมาณนั้นน่ะ ประมาณนั้นน่ะ นี่ทุกคนระเบียงเยอะ อันเนี้ยตรงเนี้ยขอเขาเลยเนี่ยระเบียงกว้างมากตรงนี้ นี่อันนี้ขอเขานี่เขาก่อแล้วนะไม่รู้ก่ออะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้สามารถนั่งเล่นรับลมได้ เดี๋ยวกั้น สามารถเปิดออกมาได้รับลมได้ตอนกลางคืนถ้าอยากแบบ นู่นนี่นั่น ระเบียงหน้าบ้านก็มี ระเบียงหน้าบ้านก็มีอันนี้ห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำ เขาก็ก่อเร็วนะ ก่อเร็วสำหรับดิฉันอะ ใช้ของ SCP หมดเลยค่ะ ใช้ของ SCP หมดเลย กระเบื้องหลังคา ก็ของ SCG ใช้ของเกรดพรีเมียมหมดเลยนี่เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก่อสองชั้นนะ ทำความสะอาด แค่คิดเรื่องทำความสะอาดก็เหนื่อยละฉะนั้นหน้าที่ของเราคือ ขยันหาตังค์อย่างเดียว หน้าที่ของดิฉันมีแค่ ต้องขยันหาเงิน เพื่อที่จะจ้างคนทำความสะอาดได้ จ้างแม่บ้าน ใช่เห็นวิวรอบบ้านเลยค่ะ <laughs> เป็นบ้านที่ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างเป็นที่ดินก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ ดิฉันจะไม่ทำอะไรนะตอนที่ดิฉันทำงานอยู่กรุงเทพดิฉันแค่จะเก็บตังค์อย่างเดียวที่ดินยังไม่อยากซื้อเลยไม่เคยมีธุรกิจอะไรในหัวเลยเพราะรู้สึกว่ามันเหนื่อย อยากแค่จะเก็บตังค์ไว้แล้วก็แค่พอกิน พอกินพออยู่เพราะรู้สึกว่าบ้านหลังนั้นมันก็โอเคแล้ว นะแต่พอว่าเรามันดันเป็นคนไม่ชอบหยุดไง ขายนู่นขายนี่เอาปรากฏว่า ธุรกิจขายของออนไลน์มันพอไปได้ ลูกน้องก็อยู่ได้ ต้องมีพื้นต้องมีที่ที่สำหรับแพ็คของแพ็คอะไร ตอนแรกไม่ได้คิดไงเพราะตอนนั้นทำงานอยู่กรุงเทพ ทำงานอยู่กรุงเทพ ก็ไม่ได้คิดแต่ว่า มีความรู้สึกอยู่แล้วแหละว่างานในวงการมันไม่มั่นคง งานในวงการมันไม่มั่นคงแล้วเราเป็นแบบนี้ทำงานในวงการไม่ได้ เรามันคนปากแบบนี้เอาพูดตรงๆดิฉันเป็นคนปากแบบนี้อยู่ในวงการยาก เพราะว่ามันจะไม่มีความเป็นตัวเองถ้าคุณเป็นคน ของช่องของอะไรอ่ะการที่คุณจะไปพูดทุกอย่างมันไม่ได้เพราะว่าเหมือนคุณแบบ จริงจริง จริงเพราะคุณแบบถ้าคุณพูดอะไรที่มันเป็นดราม่าแล้วมันกระทบช่องเขาปลดคุณออกแน่นอน เขาปลดคุณออกแน่นอนแต่ดิฉันเป็นแบบนี้ดิฉันจะพูดอะไรก็เรื่องของดิฉัน ดิฉันจะพูดอะไรก็เรื่องของดิฉันดิฉันไม่ได้มีเจ้านายดิฉันเป็นเจ้านายตัวเอง ใครก็มาปลดดิฉันไม่ได้ จะปลดอะไรอ่ะพระก็ไม่ได้เป็นแล้วจะมาปลดนะปลดออกจากความเป็นกระเทยอย่างนี้เหรอก็จะยากนิดนึงนะ ปลดออกจากความเป็นกระเทยก็จะยากนิดนึง นี่ไงที่ถามว่าเนี่ยใช้อะไรบ้างก็เนี่ย เขาก็ มีวัสดุให้เรา เนี่ยฮะ ก็จะมี อะไรใดๆไป มีอะไรใดๆไป เนี่ยงานนู่นงานกระบงกระเบื้องไงปะ นะ SCG นี่ก็ SCG มีแปร ก็ SCG ปูนก็ SCG นะ เนี่ยปูน CP CPAC ก็เป็นโครงหลังคา ดิฉันไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอันนี้นะเนี่ยท่อไฟก็ SCG กระเบื้องหลังคา SCG ท่อน้ำเสียก็ SCG มันถึงแหละราคาแรง ก็มีพี่ FC คนหนึ่งอ่ะเขาอยู่ที่ฉะเชิงเทรา เขาก็ตอนนั้นดิฉันยังเพิ่งทำโครงอยู่นะเขาก็มาดูบ้านดิฉันด้วยพี่บรรลบพามาดู แล้วสุดท้ายเขาก็ไม่ได้สร้างกับพี่บรรลบเพราะว่าเขาสู้ราคาไม่ไหว เขาสู้ราคาไม่ไหว ช่างประปาบ้านคุณแพรรี่เบอร์หนึ่งของประเทศเลยช่างคนนี้เห็นพี่เขาลงอยู่นะว่าเขาจะมาดูเรื่อง งานประปาบ้านดิฉันนะแต่ดิฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่เห็นเขามาเข้ามาคอมเมนต์อยู่ ว่าเขามาดูSCG ต้องสนับสนุนแล้วนะ คือยังไง SCG ต้องสนับสนุนแล้วนะ ทุกคนเดี๋ยวดิฉันกลับบ้านแล้วนะมืดละเดี๋ยวค่อยเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวคืนนี้ดูก่อนว่า เดินทางแล้วเหนื่อยไหม ถ้าไม่เหนื่อยแล้วเดี๋ยวอาจจะไลฟ์แต่ถ้าเหนื่อยก็ bye bye ก่อนนะจ๊ะ โอเคนะทุกคนไปละมืดแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะแล้วคุยเป็นเพื่อนกันขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยขอบ